สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องอุ้ยลืมกับแจรถพี่น้อง เอามักแตงมาให้สาวจอยพี่น้อง ป้ายุกิเพิ่นซื้ออะไรพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เอามาแบ่งให้นางกิน อ่ะเฮ้ย
อยู่เตียง
ป้ายุกิซื้อให้เฮ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อซื้อให้เนาะ ขอให้ป้าเรา รับรถประกาศให้ป้าเด้อ
อืมแตงเฮ้ย ทอดกันมานี่
อามาปัดเขาหักแล้ว
เพื่อนที่เองเอิ้นใส่นะปานเขาได้จักสอบ
เพราะฉะนั้นป้าพระ ที่ข้ามือแรงข้าพามืออื่น
อืม
เออเกี่ยวกับนั้น
อืมนาโคกบ่
ข้าวให้เออข้าวให้
หนนะเฮ้ย
เอ็นแท
คิ มึงแท้มันเนี่ยยังอีตายหลอนมึง
มันยังบอกไปนอนน่ะแต่งเอาแล้วนี่ เออ
มันก็งามมึงไปแท้คิวอ๋อยังอีมึงพี่น้องมาดูอีตายหนาวตายนอนมึงเฮ้ย
ให้เอา
อืมไหนมันก็เป็นลายเส้นอยู่พี่น้องเอ้ยนะนะ คันไปลำอีกตัวหนึ่งมันสิแจ้งกูนี่เฮ้ย
เออเกี่ยวกับอาชีพเข้มบ่อาชีพ
เออมึงให้ได้ชี้เข็มไปลำอีกมึงแล้วเวียกแล้วมึงบอกเอง
มันสิบ่บ่มันสิบ่เสียเงินถึง
บ่ได้เสียเงินฟรี ฟรีเฮ้ยฟรีมึงแล้วเวียกแล้วมึงไปหาเองโลดเองสิพาขึ้นไปลำคันไปคนอื่นอย่าเขาบ่จื้อมึงอันนี้ไปกับเองยังว่า
เออ
คันเขาเจ้าว่าบ่จื้อกันเฮามีหลักฐานอยู่ถ่าย YouTube เฮาไว้อยู่หั่นน่ะ
เออ
อืมไปกับคนอื่นกูย้านเขาบ่จื้อมึง
แล้วให้เอวว่าหันแล้วหันแล้วหน้าเขา
อืมมันแล้วหน้าซะก่อนเองสิพาขี่รถจักรขึ้นไปชิวๆโลด
เออแล้ว
ไปแล้วก็ไปลำเพราะว่าเขาเจ้ามีโปรให้ลำฟรีเฮ้ยของตัวนั่นเออ
เออ ว่าจะว่าจะอาชีพเข้มนั่นหนึ่งว่าจะอาชีพ
เออไปแล้วก็จะสิย้ำให้ตัวมันสิเข้มคักได้อบัดนี้เออมันสิเข้มมันสิแจ้งคักๆอันนี้คันผู้มักธรรมชาติก็ได้อยู่เฮ้ย
เออ เออเอเอเอ็มบ่มัก
อืมมันบ่มักเลยพี่น้อง
แต่แท้แท้ออกแล้ว แต่มันสิเป็นรายละเส้นได้
มัน อีตายหนาวมันพี่น้องมันแท้คิ้ว
เฮ้ยเบิดตัวนี้ยากนะตัวนี้สั้นน่ะบ่ ปรารถนาสิบอกเขาอาชีพแรกๆนั่นเด้อว่า อ่า
อืม
เบิดแต่ละเบื้องบ่คือกันนั่นน่ะ
ก็แล้วเกี่ยวเขาเข้าป่าแหละตัวบ่ไปหาเตงขึ้นไปยามมื้อเช้าเฮ้ยไปแต่เช้า
เออ แต่ละ ให้เขาบอก
อืม
ปันปันคำแรกก่อน
อืม
ก่อนก่อน
ไปละไปยามพี่คันโตสิไปกับผู้อื่นแต่ย้านเขาบ่จื้อแล้วเขาสิเอาไปทางใหม่อันนี้ยังว่าเฮาบัดเออมีคลิปในนี้อยู่แล้วนะ
เออ เออแล้วเขาสิ แล้วเขาสิ
คันเขาบ่นั่นก็นี่เด้นั่นนี่เขาก็ถ่ายแม่นอยู่มือมันมาซัก
แล้วเขาสิเอาแล้วเขาสิเอาเงิน
เออเนี่ยเขาสิเอาเงิน
แม่
อันยังว่าเขาเจ้าให้ไปย่ำฟรีก็ไปย่ำคันโตอยากได้เข็มนะไปย่ำฟรีแล้วมันสิเข้มคักบัดนี้แล้วมันสิงามบัดนี้
เออจะ ก็สิเอา เอาเข้มกว่านี้พี่น้องเอ้ย
เอออยากได้เข็มกว่านี้
แม่นแต่แต่ห้ามาอยู่แต่ว่ามันบ่คักมันเช้าเอ๊ะก็แท้เอ๊ะก็มาแตะมันเป็นเป็นห้อยนะ เนี่ยแต่ได้เฮา เฮาบ่ออกบ่ได้เฮาบ่คักว่า ได้สิไป หาเราเฮ็ดใหม่ให้มาให้
อืมอืมโทรแล้วเวียกแหละจังไปหาเตงเดี๋ยวเตงสิพาไปย่ำคันป้าป้าไปเฮิงแล้วก็
อาชีพเข้มๆนะ เออ
ย้านเขาเจ้าลืม
เออ
แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วไปหาเตงแล้วพาไปเออ
เออเออแต่โทรหาเออ
อืม
จะจะเอาสีเข้ม
พี่น้องฮอดเดือนแล้วบ่ว่าอีจ่อยไปสักคิ้วฮอดแล้วบ่ยังเด้เนาะนี่
ฮักเกี่ยวฮักกะแก้วหุ่มบ่บ่แล้วเนาะอืมบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
อืม อืม
เกี่ยวข้าวหุ่มบ่บ่ทันแล้วไปนะอืมว้ายมานั่นใช่เฮ้ยโอ้ย
โอ้ บ่ทันฮอดบ่ทันฮอดเดือน
หาชาสีเข้มพี่น้อง
เออ ใส่เขาเจ้าย้ำสีเข้มให้โต
แม่
อืม
ว่าจะเอาเข้มว่ะ
หากคันผู้มักธรรมชาติก็ได้อยู่จั่งนี้โตน่ะโตบ่มักมันบางโพดแม่นบ่
เอ็มบ่มัก มันบางเอ็มบ่มัก
มันก็ปรุงมา
นั่นแล้วเอาสีเข้มๆน่ะนะเออ
อืมๆ
มันเป็นสิซาอินแต้มนะเออ
หากข้างนี้น่ะเข้ม เข้ม เข้มกว่าข้างนี้ ข้างนี้อยากจางแหน่
บ่สิเอาเข้มไปสองเมืองเลยบ่ให้ยากแต้มเลยว่า
เออ โตอยากได้แบบเข้มๆแจ้งๆเลย
เออเออจะแจ้ง
อืม
คิ้วๆนี่พี่น้อง
มันมักจั่งซั้นพี่น้อง มันมักแจ้งๆ
แม่
คันมักแจ้งๆต้องไปย้ำ
ถ้าเบิ่งพุ่นนะถ้าเบิ่งมันผู้แลเกียร์ข้าวผู้แล้ว
อืม เกี่ยวข้าวแล้ว ยังอีกจักมื้อสิแล้ว
ในนั้นก็ให้
โอ้ บ่เฮิงเด้อเฮ้ย สามสี่มื้อก็แล้วแล้วเว้ย
เออ เออสามสี่มื้อประมาณนี้แหละเออ
อืม
ตอนนั้นกูแล้วที่ว่าสิปั่นมื้อแรกเพราะคนละคนเขาว่ามื้ออื่น
อืม
มื้อกับมื้ออื่นว่า
อืม
ก็นั่นเลยเก็บเกี่ยวกับตัวนั้นแล้ว
อืมๆ
แล้วกู้มาเลยมันสิไปเลย
อืมๆ
อืมแล้วสิโทรบอกประมาณสิแล้วสิโทรบอก
อืม โทรๆบอกเตงเฮ้ย
แต่มันบ่อยากเค็มอยากจางสองเรื่อง
เออไปแล้วเขาเจ้าสิลำให้โตบัดนี้ สับสับรอยสับรอยแล้วบัดนี้มันสิแจ้งกว่านี้คิ้วตัวน่ะเออ
เออ
สิสมใจโตอยู่ดอก
นั่นแหละแต่ว่า
ส่ำคิ้วเจ๊สายโตมักอยู่บ่ แจ้งส่ำน่ะ
เออเอาแบบนั้นแหละเออ
เอาแบบนั้นบ่
อืม
อืม คันไปลำสองเทื่อแล้วสิเป็นแบบนั้น แบบคิ้วเจ๊สายหั้นเออ
เออ เออ
ได้
แต่เราขี้คร้านแต้มเด้พลังเหือมันออกมัน
อืม <laughs> มันไปโกนคิ้วออกเบิดแล้วพี่น้อง
เราแท้ออกได้นี่เนาะ
อีตายหนาวบัดนี้
แท้แท้ออกเครื่องก็งามอยู่มันบ่แจ้งคักปานใดนะหางนั้นแบบคิ้วของเจแสดงให้ออกเข้มมานั่นนะนะนะ
มันเป็นลายเส้นอยู่พี่น้อง แต่มันบ่มัก มันบ่แจ้ง นี่ข้างนี้สิแจ้ง
มันบ่แจ้ง
นี่ข้างนี้แจ้งกว่าข้างนั้น
จืดแจ้งก็บ่แห้งตอนนี้เอาสีเข้มหน่อยหนึ่ง
อืม โตอยากได้มันเข้มๆกว่านี้ไปลำอีกเฮ้ย
แม่นสิเอาสีเซ็ให้ลำ
อืม
เออ
ไปลำบัดนี้แล้วได้แหละ ส่ำโต
เออ
ส่ำโตมักเลย แบบเดียว
เออ
เจ๊สายไปสักมาทวีก็ได้แล้ว แล้วนางไปลำ ไปลำแล้วมันก็แจ้งขึ้นหั้นน่ะนะ
มันสิบ่มันสิบ่แตกบ่จัก
มันก็สิ มันก็สิลอกคือเก่าเลย โตก็สิเจ็บคือเก่าหั้นแหละ แต่ว่าไปลำนี่เขาเจ้าสิใส่ยาชาให้โตอยู่บ่
เจ็บก็อดเอาไปเนาะ
อืม เพื่อความงาม
แม่บ่เอสิหาลำไปลำมาให้จักสามสี่เทื่อนะให้เราไปลำมาไปลำมาเออ
อืม ได้ได้
สิเอาสีเข้มแบบคิ้วเจ๊สายแดงนะแล้วแบบนั้นแหละเออ
อืมคันส่ำนั้นบ่ได้แต้มนะ ชาแดงยังบ่ได้แต้ม
นั่นแล้วแต่ไปนะแล้วเราสิบ่ตำอิฐเราสิบ่ให้เขาเอาไปละแหลม
ให้มันส่ำกันกับข้างนี้แม่นบ่
แม่เอาสิแลเป็น
คะ ปกติน่ะปลายมันน่ะส่ำกัน แต่ว่าปลายมัน มันบ่แจ้ง มันบ่ออกตัวนี้นะปลายบ่ออก
อืมตัวนี้ตัวนี้ปลายมันบ่ตัวนี้แจ้งแม่
เออ ปลายบ่ออก ตัวนี้มัน
แต่ว่าสิเอามันเข้มกว่านี้อืมให้คร้านแตะมันซะเขาแท้เอาซั่นแต่ถ้าคิดใช้เบิดอะตัวซาคักแล้วอืมแต่สิให้ครับล้ำออกเนาะบ่แล้วเกี่ยวเขาแล้วบ่แล้วเอออย่าเขาล้ำออก
อืม
เยี่ยมมาก
หือ นางบีเนี่ย หากะสิเห็นบ่เห็นแต่ดนแหละ
นั่นเลย แต่ถ้าได้เบิดก่อนถ้าถ้าได้แต่มันมันเศร้าแล้วคิดเนาะ
อืม เช้าขางแล้วบ่ได้เจ็บบ่เฮ้ย
เอออืมโอเค
บ่ได้เจ็บในไสแล้วบ่
อืมมือคัน
อืม
แล้วคิดออกเริ่มตกเก็ตฮะเขาคอยแกะออก
อืม
ถ้าสวิตเดย์ชีวิตนั้นเลาะขมือขมือ
อืม
เศร้าแล้วแต่เอาโอ้บักคักได้ว่าเออจะไปรับใหม่ว่ะ
<chuckles>
สิเอามันแจ้งก่อนพี่น้องสิเอาแบบ
ไปลำเฮ้ยกับพวกเขาเจ้าให้ลำพี่น่ะเฮิงหลายก็ย้านเขาลืมเต็งน่ะบ่แม่นหยังดอก ตัวแล้วไร่แล้วนาแหละบอกเต็งเฮาขี่รถจักรขึ้นไปสองคนเฮาแต่เช้า
แม่ บ่สิเอาแบบคุณจิสิเอาแบบคุณเจแสดงนะบ่อยากแต้มเลยแบบมันเข้มคักมันนะ
เออ อืมเฮาใส่แดกบ่ได้แจ้มบ่ได้แต้มใส่แดกนะ
นั่นแหละ เจ้ายังว่าแต้มโอ้ยมาแท้คิ้วโอ้ยคือขี้ล่าแท้ว่ะเออแต่สิไปซักใหม่พี่น้อง
<chuckles> มันว่าขี้ร้ายพี่น้อง
อืม
มันแท้ออกเบิดละขนคิ้วมัน
เออ
<chuckles>
เอาแบบบ่ต้องลำเลยบ่อยากแต้มไปเลยเอาแบบเข้มเลย
อืม โตสิไปไสนี่
ฮะ
บ่ได้ไปไสบ่
บ่ได้สมบัติไปใส่เอาสิอาบน้ำ
อืมแล้วก็สิพักผ่อนบ่
พักผ่อน
กินข้าวหยังกับมื้อแลงโตกินข้าวกับหยัง
คือทอดไข่บ่
อืม
ทอดไข่มันสิมันก็สิตำตำแตงแตงนี่แหละ
อืมทอดไข่ตำบักแตงก็แซ่บเลย
อืม มันน่าเก้าให้บ่
อืมบ่เฮิงก็แล้วดอกเฮ้ย
ไปใส่อิหยังขาวอิหยัง
สี่ห้ามื้อก็แล้วละมั้ง
ขาวขาวคือขาวยังยังบ่จักดอก
มันบ่สุกบ่
มันบ่สุกสุกเก้าให้
อืม
อืม แต่กูแล้วว่าเกี่ยวสิปั่นมื้อแลงเขาว่ามันข่าวแบบมื้ออื่นเขาตอนเช้าบ่ซั้นตอนเช้า
อืม
พาเบิ่งถ้าสิได้ไปบ่ไป เกี่ยวข้าวจะมันบ่สุกก็บ่ได้เกี่ยว พาเบิ่งเฮ้ยถ้ามันบ่สุกก็มันสิได้ไปสักคิ้วนะพาเบิ่ง
อืมอืม
อืมพาเบิ่งมื้ออื่นก่อนแล้วสิตามเขา
อืม
แล้วสิถามเบิ่งเขามื้อมื้อแลง ถ้าถ้าบ่ได้เกี่ยวข้าวมื้ออื่น ไปแต่มื้ออื่นตอนเช้าอืม มาบ่ได้เกี่ยวข้าวเลยมื้อฮื้ออืมถ้าว่ามันบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วย้านข้าวบ่สุก
ฮอดแล้วบ่พี่น้องหกทิศคิวสาวจ่อย หกทิศหัวมากก็บ่แม่นแล้วเว้ย
อืม
สามทิศมันก็เดือนหนึ่งเนาะ
เพื่อทิศปลายบ่
เพิ่งเติบไปแล้วเฮ้ยสองทิศอะ
ประมาณนี้แล้ว
สองทิศสามทิศแล้วบ่จักสามทิศสิสิพอเดือนแล้วแหละพี่น้อง
เออในทิศปลายได้
อืมอีบ้ามึง
สองทิศ อืม
สองทิศกว่าจักเท่าใดล่ะลืมนะ
อืม แต่ว่าเราบ่ได้ถึกน้ำดอกพี่น้องแต่มันออกเกล็ด
หาเดือนนี้โตสวยหนาปกติแล้วแต่ว่า
เออใส่ใส่น้ำธรรมดาใส่แต่ซุมื้อเกล็ดนี่แหละนี่หัวใจแต่มันเซาคักแล้ว
<chuckles> มันบ่มั่นใจพี่น้องใช้ได้แล้วเฮ้ยใช้ได้แล้วมันหลอกเอาเบิดแล้วมันเป็นคิ้วตัวนั้น
แม่น อืม อ่ามื้อเช้าทาพรทั่วหน้าเบิดได้เซยอืม ได้โอ้ยนายคิดว่างามเด้ว่าสิไปหาซักใหม่ว่าเออ
อืม
แท้ออก มันสิเห็นขากได้มันคือฮอดคิ้ว
อีจอยมันบ่พอใจพี่น้องบ่พอใจกับคิ้วมันละบาดนี้
แม่น อืม
คือว่าแหละเขาเจ้าหับย่ำฟรีเราก็ไปใหม่เฮ้ยบ่เป็นหยัง
แม่นถ้าว่าถ้าว่าเอาเงินน่ะเราสิบ่ซักเนาะสิแต้มเอาเนาะ จะจะเสียจักร้อยหนึ่งร้อยร้อยเดียวจั่งคือเนาะแต่สมมุติว่าเจ้าให้เสียมันก็สิเสียอือ
อืม อืม
ร้อยหนึ่ง
คันเขาเจ้าว่าสิย้ำ เขา โอ้ย เขาเจ้า อือ
เออยังดีว่ะ
โตก็มีเงินอยู่แล้วว่าตอนนี้
มีอยู่
อืม พอได้ใช้อยู่บ่
พอได้จ่ายก็เอาว่าให้ยายให้ยายให้ยายก็สามร้อย
อืม บาง บางใบมันก็รู้จักอยู่พี่น้องเงินบางใบมันก็บ่จัก
แต่เอาไว้ก็ใช้ซื้อนู่นซื้อนี้ค่าไฟค่าน้ำ
อืม อืม ให้ยายก็สามร้อย
เออ
นำโตเดะฮอด ฮอดพันอยู่บ่
บ่ฮอด
หกเจ็ดร้อยนี้
อืม
อืม
เป็นพันเอกก็ซื้อเสื้อผ้าเบิดแล้วมันจะ
โตไปซื้ออยู่ไส
เฮือนอาโคงสองร้อยห้าสิบ
โตซื้อเสื้อหยัง
ซื้อเสื้อธรรมดา
แขนยาวนะ
อืม
เป็นได้สูทที่เราซื้อมานำกันโตซักเมียนแล้ว
แล้วก็ยัง ซักเอาตัวเสื้อแขนยาวสองร้อยสองร้อยห้าสิบเราก็แปะใบพัน
อืม อืมอืม
บัตรบัตรเติมเงินเราก็ซื้ออีกสายหนึ่งก็
เฮ้ย มึงคือบ่สมัครเป็นเดือน
โอ้ให้ให้เอื้อยเฮ็ดมันเฮ็ดบ่ได้แต่เราสมัครแล้ว
โอ้ มันบ่ มันบ่ได้คือโทรศัพท์กูเครื่องนี้บ่มี บ่มีให้สมัครเป็นเดือน
อืม แต่ว่าแต่ซิมน่ะเอ็นลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีกายนี่อืมแต่ว่าเอื้อยเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่นมันมีแต่เติมมื้อละบัตรมื้อละบัตรหั้นแหละเติม
อืม อืม
ให้ซักเอื้อยเฮ็ดให้
สามมื้อบัตรหนึ่งติมึง มึงไปใช้ได้จะฮอดบัตรเบิดมื้อละบัตร
ว่ามื้อละบาทอ้าวเล่น TikTok มื้อนี้ทุกอืมเบิ่งหนังช่องเจ็ดก็เบิดไปมันเปลืองว่ะ
อืม อืม
เกือบเติมหลายแสนนั่นแหละเออมันเฮ็ดให้บ่ได้
อืม มันบ่ได้ มันถือโทรศัพท์เต็งโทรศัพท์เต็งยังบ่ได้
เออ แท้มันว่าแท้เราลงทะเบียนคักแน่นะฮะเออเออลงทะเบียนคักแน่นะ
ลงก็บ่ได้เอ้ย ป๊าเสียงนกกระจาบร้องบ่รู้ว่ามีแต่ขี้นกกระจาบพี่น้องนี่
อือฮึ ไปก็แล้วเบิดแล้ว
แล้วบ่แล้วจ้ะก็ได้ปล่อยงัวเลย
เออท่านท่านนั้นก็แล้ว
ยายอยู่ไหนพุ
นายบูชา
อืม
แต่ว่าเขาเขาไปแท้ยังว่าไปแท้เบิ่งว่าเบิ่งคิวแล้วออกออกลายบ่ว่า
อืมไปนำจอยพี่น้อง จอยมันบ่พอใจ
พระเจ้า
<laughs> มันไปแท้คิวบ่ล่ะ
เออพระเจ้าอื้อเบื้องนี่คือยาวเบื้องนี่อ้าวบ่ว่าบ่
บ่อันเครื่องเบื้องนี่น่ะ
คิ้วกับตาให้มันเซิงกันเด้อบอกพระเจ้าว่าไปไปมื้อหน้าสิบ่
อืม
เอาสิยากส่ำกันเด้อว่าเออบอกเพิ่นเอ้ยคิดว่าคือจะแสดงนั้นเอาเข้มแล้วบ่อยากแตะนะออกคักนะลืมบอกซะมื้อหน้าว่าให้เราลำไปลำมาลำไปลำมาลืมบอกซะ
อืม
ไปเช้าเขาสิเปิดร้านบ่ไปแต่เช้า
เขาเปิดแปดโมงเฮ้ย
โอ้แปดโมง
อืม ร้านเขาเจ้าน่ะเปิดเจ็ดแปดโมงพู้น
อาก็กลับมาคือเก่าบ่ให้น้ำคือเก่าแล้วคือเก่ามันต้องเก็บไปแล้วว่า
อืม
ฟ้าสมัครแก่ข่าวได้ข่าวสารนะ
อ้าพี่น้องเอ้ยจังแม่นเขาเจ้าขายข้าวขายน้ำพิลึกพิโลพี่น้องเอ้ยข้าวเปลือกหั้นเด้อเอ้ยพิลึกกว่าคนขายข้าวพี่น้องเอ้ย
นะก็สอนแดง
อืมเต็มรถเต็มรถเต็มรถทางผ่านทางหลังเรือนนะผู้ก็บ่ให้เว้า
เออเป็นเป็นตัวได้ดิแบบต้นเหมือนกัน
ไหนผู้ละต้นผู้ละต้นบ่ได้เอ้ยเนี่ย
<coughs> เดี๋ยวอีกสุดท้ายบังคับมืออื่นก่อนถ้าครับบริเกียร์กับสักที่
หักปกติน่ะมันฮอดจักทิศวะเขาเจ้าจั่งให้ย้ำนะย้านตัวเจ็บหั้นเด้เฮ้ยย้านย้านย้านแผลเก่ามันยังบ่เซาไปลงเข็มอีกหั้นเด้
อ๋อเป็นเช้าแล้ว
โตบ่ได้รู้สึกเจ็บแล้วบ่
เออเซนเซอร์
อืม
เจ็บอดเอาพี่น้อย
คันบ่รู้สึกแล้วก็ เพิ่นได้สิถามเจ๊ทรายให้ว่าเธอไปลำน่ะจักเดือนเธอจั่งได้ไปลำจักทิศเธอจั่งได้ไปลำคิ้วน่ะมันจั่งสิออกคักเดี๋ยวสิถามเจ๊ทรายลองเบิ่งซักร้านเดียวกับโตน่ะเจ๊ทรายก็
เออ
ร้านเดียวกับโตเด้อหะ
เออเจ็บเป็นลายเซ็นตัวได้ไว้จังเนาะ
มันสิเป็นหยังเขาเจ้าก็ขีดให้โตโลดนะค่ะ
บอสมุนเอาแบบคือคือคิวที่ใช้ได้นะมันแพงกว่าเนาะ
หือของเจ๊สะแดกก็บ่ได้แพงเฮ้ย
บ่
คันไปลำโตก็ได้แบบเดียวกับเจ๊ทรายเลยแหละ
บ่
เออมันก็สิแจ้งแบบนั้นแหละแต่กี้เจ๊ทรายก็เป็นจั่งซี้แหละนางไปลำไปลำแล้วมันบ่เป็นลายเส้นมันเลยเป็นแบบนี้บัดมันเลยเป็นแบบคุมื้อนี้
อ๋อ เออ เออห้ามพออำแบบนั้นเนาะ
เออไปลำมันสิเป็นเองมันจั่งซั้นแหละเฮ้ย
เดี๋ยวเราสิบอกเขาก่อนเดี๋ยวเราสิบอกแล้วก่อนถ้าจะเอาแบบไหนซะเอาแบบที่จะแสดงซะ
อืม เอาพี่น้องเอ้ย อืมส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง